ชอบเขียนเลขแปดแบบไหนครับ แบบที่หนึ่ง แบบที่สอง หรือว่าแบบที่สาม ถ้าคุณชอบเลขแปดแบบที่หนึ่ง คุณค่อนข้างเป็นคนที่คิดมาก กังวลชอบเอาเรื่องของคนอื่น มาคิดไปที่ตัวคุณเอง เป็นผู้ใหญ่ มีเหตุ มีผล มีภาวะผู้นำสูง ชอบการถือศีล การปฏิบัติธรรม สวดมนต์ นั่งสมาธิ เป็นคนโดดเด่น มีภาวะผู้นำในการปฏิวัติในเรื่องราวต่างๆ ถ้าคุณเป็นคนเขียนเลขแปดแบบที่สอง คุณค่อนข้างเป็นคนที่รอก่อน อยากทำอะไรก็จะรอ จะทบทวน จะพิจารณาอย่างรอบคอบและท่วนทีจะขี้ระแวงหรือกังวล กลัวว่าจะเป็นแบบนั้น กลัวว่าจะเป็นแบบนี้ ไม่เป็นเหมือนที่คุณคิด การอยู่เงียบๆคนเดียว การสวดมนต์ การนั่งสมาธิ หรือปฏิบัติธรรม ชอบอยู่ในที่ที่มืดๆมากกว่าที่ที่สว่าง ไม่ว่าจะทำอะไร ค่อนข้างจะนึกถึงผลประโยชน์เป็นสำคัญ ทุกอย่างที่ลงมือทำต้องคุ้มค่า แต่ถ้าคุณเป็นคนเขียนเลขแปดแบบที่สาม คุณเป็นคนชอบอะไรที่มันสบายๆ อยู่ในมุมที่มันสบายใจ จุดไหนที่ทำให้คุณไม่สบายใจ คุณจะถอยออกมา ชอบมีคนสร้างเรื่องสร้างปัญหาให้คุณเนี่ยต้องมาจัดการแก้ไขรับผิดชอบในเรื่องราวต่างๆ โดดเด่น หน้าตาดี ชอบปาร์ตี้สังสรรค์สนุกสนานกับการรื่นเริงเป็นเจ้าแห่งพิธีการชอบในการเข้าร่วมพิธีต่างๆ เพื่อเสริมสิริมงคล